สวัสดีครับ วันนี้เรามาคุยกันเรื่องวัดสำคัญแห่งหนึ่งในเชียงใหม่นะครับ แหล่งข้อมูลของเราวันนี้มาจากวิดีโอท่องเที่ยวทั่วไทย ตอนวัดร่ำปึง ของช่อง YouTube เบิ้มสมกิจนะครับ เราจะมาเจาะลึกเรื่องราววัดร่ำปึง หรือว่าชื่อเดิมคือวัดตะโปธารามกันครับ
ค่ะ วัดนี้เอ่อจริงๆ ก็มีความเป็นมายาวนานนะคะ ตั้งอยู่ที่ตำบลสุเทพอำเภอเมืองเชียงใหม่ ได้รับการขึ้นทะเบียนเป็นโบราณสถานตั้งแต่ปีพศ สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบแปด นู่นเลยค่ะ ประวัติศาสตร์นี่คือย้อนไปถึงสมัยราชวงศ์มังรายเลยทีเดียว
ครับ แล้วจุดเริ่มต้นของวัดนี่ก็น่าสนใจมากนะครับ คือเหมือนจะเกี่ยวพันกับเรื่องเอ่อโศกนาฏกรรมในราชวงศ์ด้วยใช่ไหมครับ เมื่อพระบิดาของกษัตริย์ผู้สร้างวัดนี้ พระเจ้ายอดเชียงรายนะครับ ถูกใส่ร้ายว่าจะก่อกบฏ
อ๋อ ใช่ค่ะ
จนถูกพระเจ้าติโลกราช ซึ่งเป็นพระอัยกาหรือปู่ของท่านเอง สั่งประหารชีวิต
ใช่ค่ะ ใช่ พอพระเจ้ายอดเชียงรายได้ขึ้นครองราชวังต่อจากพระเจ้าติโลกราช ท่านก็ทรงสืบหาความจริงนะคะ แล้วก็ลงโทษคนที่ใส่ร้ายพระราชบิดา แต่ว่าในขณะเดียวกันด้วยความที่ท่านเลื่อมใสในพุทธศาสนามาก พระองค์ก็ทรงรู้สึกว่าเอ่อการลงโทษนั้นมันก่อให้เกิดวิบากกรรมอะค่ะ ก็เลยทรงอยากจะสร้างกุศลครั้งใหญ่ เพื่อชดเชยหรืออาจจะแบบว่าไถ่บาปทำนองนั้นก็ได้ค่ะ
อ๋อ ครับครับเข้าใจเลย แล้วเรื่องราวมันก็มาถึงจุดที่นำไปสู่การสร้างวัดนี่คือยังไงนะครับ เหมือนมีเรื่องนิมิตเข้ามาเกี่ยวด้วย
ใช่ค่ะ คือมีพระธุดงค์รูปหนึ่ง ท่านเห็นนิมิตเป็นแสงสว่างตรงโคนต้นมะเดื่อในบริเวณวัดปัจจุบันนี้แหละค่ะ ท่านก็เลยไปทูลพระเจ้ายอดเชียงราย ซึ่งพระองค์ก็ทรงทำการอธิษฐานเสี่ยงทาย
อธิษฐานยังไงครับ
ก็คือใช้ช้างพระที่นั่งนะคะ ปรากฏว่าช้างก็เดินไปหยุดที่ใต้ต้นมะเดื่อนั้นจริง ๆ พอขุดลงไปก็เลยพบเอ่อสิ่งที่น่าอัศจรรย์มาก ก็คือพระเขี้ยวแก้ว ซึ่งถือเป็นพระบรมสารีริกธาตุส่วนฟัน บรรจุอยู่ในผอบดินเผาโบราณที่เรียกว่าแบบเชียงแสนค่ะ
โอ้การค้นพบพระเขี้ยวแก้วนี่คือถือเป็นเรื่องใหญ่มากเลยนะครับในสมัยนั้น
ใหญ่และเป็นมงคลอย่างยิ่งเลยค่ะ การพบพระบรมสารีริกธาตุเนี่ยเป็นนิมิตหมายที่ดีมากๆ ก็เลยนำไปสู่การตัดสินพระทัยสร้างเจดีย์ครอบตรงจุดที่พบ แล้วก็สร้างวัดขึ้นในปีพศ สองพันสามสิบห้า โดยใช้ชื่อเริ่มแรกว่าวัดตโปทารามค่ะ ตอนนั้นก็มีพระนางอัฐเทวี พระมเหสีของพระเจ้ายอดเชียงราย เป็นแม่งานสำคัญเลยนะคะในการก่อสร้าง
ท่านก็ช่วยดูแลช่วยบริจาคทรัพย์สินที่ดินอะไรแบบนี้ด้วยใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะ มีการบริจาคเยอะมากเพื่อทำนุบำรุงวัดในระยะยาวเลยค่ะ
แต่เห็นว่าเส้นทางของวัดก็ไม่ได้ราบรื่นตลอดมีช่วงที่ทรุดโทรมลงไปด้วย
มีค่ะ โดยเฉพาะช่วงสงครามโลกครั้งที่สอง
อืม
ตอนนั้นมีทหารญี่ปุ่นลักลอบเข้ามาขุดเจดีย์หาสมบัติ ทำให้โบราณสถานเสียหายไปเยอะเลย แล้ววัดก็เหมือนถูกทิ้งร้างไปช่วงหนึ่งค่ะ
น่าเสียดายจังเลยครับ
ค่ะ แต่ต่อมาก็มีการบูรณะครั้งสำคัญในปีพศ สองพันห้าร้อยสิบสี่ นะคะ แล้วก็มีจุดเปลี่ยนสำคัญอีกครั้งคือปีพศ สองพั พันห้าร้อยสิบเจ็ด
ปี สองพันห้าร้อยสิบเจ็ด เกิดอะไรขึ้นครับ มีอะไรพิเศษหรอครับ
ปีนั้นมีพระภิกษุรูปสำคัญค่ะ คือพระครูพิพัฒน์คณาภิบาล หรือที่เรารู้จักกันในนามหลวงพ่อทองสิริมังคโล ท่านธุดงค์มาพบที่นี่ แล้วก็เห็นว่ามันเงียบสงบมาก ร่มรื่นเหมาะกับการปฏิบัติธรรมจริง ๆ ท่านก็เลยริเริ่มพัฒนาวัดร่ำเปิง ให้กลายเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมค่ะ
อ๋อ จุดนี้เองสินะครับที่ทำให้วัดนี้กลายมาเป็นศูนย์วิปัสสนากรรมฐาน ที่มีชื่อเสียงมากๆในปัจจุบัน เห็นว่าทั้งคนไทยแล้วก็ชาวต่างชาตินิยมมาปฏิบัติธรรมกันเยอะมากเลยใช่ไหมครับ
ใช่เลยค่ะ คนเยอะมากๆ ทั้งไทยทั้งเทศเลย
แล้วคำว่าวิปัสสนากรรมฐานนี่คือการฝึกแบบไหน พอจะอธิบายให้ฟังคร่าวๆได้ไหมครับ
ได้ค่ะ วิปัสสนากรรมฐานก็คือการฝึกอบรมจิต เพื่อพัฒนาปัญญาให้รู้แจ้งตามความเป็นจริงนะคะ โดยที่วัดร่องเปิงนี่จะเน้นแนวทางสติปัฏฐานสี่
สติปัฏฐานสี่
ค่ะ ซึ่งก็คือการฝึกเจริญสติ ให้รู้เท่าทันกาย เวทนา จิต แล้วก็ธรรม หรือพูดง่ายๆก็คือ รู้เท่าทันร่างกาย ความรู้สึก ความคิดของตัวเอง เพื่อนำไปสู่ความเข้าใจและความสงบในที่สุดค่ะ
ให้คนปัจจุบันมาฝึกฝนจิตใจ เพื่อเผชิญหน้ากับตัวเอง เข้าใจตัวเอง แล้วก็นำไปสู่ความสงบภายใน
ใช่ค่ะ เป็นมุมมองที่น่าสนใจมากเลย
เหมือนการเดินทางจากเอ่อการพยายามแก้กรรมภายนอก มาสู่การเข้าใจกรรมหรือพัฒนาจิตใจจากภายในตัวเองนะครับ
มองแบบนั้นก็ได้ค่ะ นอกจากเรื่องราวความเป็นมากับการเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมแล้วนะคะ ภายในวัดก็มีอย่างอื่นที่น่าสนใจอีกเยอะเลยค่ะ ที่สะท้อนประวัติศาสตร์อันยาวนาน
มีอะไรเด่นๆอีกบ้างครับ
ก็อย่างเช่น พระวิหารนะคะ ที่ประดิษฐานหลวงพ่อตะโป อันนี้เป็นพระประธานองค์เดิมตั้งแต่สมัยพระเจ้ายอดเชียงรายเลย อายุคือ ห้าร้อย กว่าปีแล้ว
โห เก่าแก่มาก
ค่ะ แล้วก็ในพระอุโบสถก็มีหลวงพ่อศรีอโยธยา ซึ่งองค์นี้เก่าแก่กว่าอีกนะคะ คาดว่าอายุราวๆ เจ็ดร้อยถึงแปดร้อย ปีเลยทีเดียว
เจ็ดร้อยแปดร้อย ปี แล้วที่ผมว่าทึ่งมากๆอีกอย่างคือเรื่องหอพระไตรปิฎก ได้ยินว่าเป็นแหล่งรวบรวมที่สำคัญมาก
ถูกต้องเลยค่ะ หอพระไตรปิฎกของวัดร่ำเปิงนี้พิเศษมากๆ เพราะเป็นวัดแรกเลยที่มีการรวบรวมพระไตรปิฎกฉบับอักษรล้านนา แล้วก็ยังได้ชื่อว่ารวบรวมพระไตรปิฎกจากภาษาต่างๆ ทั่วโลกไว้มากที่สุดด้วยนะคะ ถือเป็นขุมทรัพย์ทางปัญญาที่สำคัญมากๆเลย
โห สุดยอดเลยครับ แค่นึกภาพความพยายามในการรวบรวม อนุรักษ์คัมภีร์เหล่านี้ก็น่าทึ่งแล้ว นอกจากนี้ยังมีอะไรอีกบ้างครับที่น่าสนใจ
ก็ยังมีเอ่อรูปปั้นพระเจ้ายอดเชียงรายกับพระนางอัฏฐาเทวี ผู้สร้างวัดอยู่ตรงประตูทางเข้าเลยค่ะ มีหอระฆังศิลปะล้านนาสวยๆ แล้วก็มีอนุสาวรีย์ครูบาศรีวิชัย ซึ่งท่านเป็นพระนักพัฒนาที่คนล้านนาเคารพมาก ที่เรียกว่าตนบุญแห่งล้านนา
ครับผม
แล้วก็ยังมีหอพระอุปคุตซึ่งเป็นพระอรหันต์ที่เชื่อกันว่า ถ้าได้บูชาแล้วจะนำมาซึ่งโชคลาภความสำเร็จ ความร่ำรวยอะไรทำนองนั้นค่ะ
ครับ จากวัดที่เกือบจะร้างไปนะครับ กลายมาเป็นศูนย์ปฏิบัติธรรมระดับนานาชาติ แล้วก็ยังรักษาทั้งประวัติศาสตร์ ทั้งสมบัติทางพุทธศาสนาไว้มากมายขนาดนี้ วัดร่ำเปิงเนี่ยเป็นตัวอย่างของการปรับตัว การดำรงอยู่ของวัดที่น่าสนใจจริง ๆ นะครับ การที่อดีตปัจจุบันแล้วก็ความเชื่อมันหล่อหลอมอยู่ในพื้นที่เดียวกันแบบนี้ มันก็น่าคิดเหมือนกันนะครับว่า เรื่องราวของสถานที่หนึ่งๆเนี่ยมันสะท้อนการเดินทางภายในใจของผู้คนได้ยังไงบ้างนะครับ